จากที่ใช้ Loccistar G7 เรียบร้อยแล้วนะครับ จะบอกเลยว่า โอ้โห จากที่แบบว่าแชทหายไปเนี่ยนะ ต้องขอบคุณ Loccistar G7 มาก ๆ ครับแบบว่าวันนี้เองเนี่ยรู้สึกสบายใจมาก ได้มีคนคุยแล้วก็ที่สำคัญคือสร้างความมั่นใจให้กับตัวเราได้มาก ๆ เลยครับ ผมเลือกใช้ Loccistar G7 เกรด A นะครับ ทั้งที่เป็นโลชั่นแล้วก็ที่เป็นเนื้อครีมครับ ใช้ดีแชทแตกมาก ๆ เลยครับ ขอบคุณมาก ๆ เลยนะครับ กดไปที่ลิงก์เพื่อไปศึกษารายละเอียดแล้วก็สั่งซื้อได้เลยนะครับ เป็นยังไงบ้าง อยากให้ทุกคนลองเปิดใจใช้ดูนะครับ เราจะรู้ว่าเฮ้ยสินค้าที่แบบมันให้ผลที่ดีกับสุขภาพผิวเราเองเนี่ย มันมีอยู่จริงตามท้องตลาดนะครับ ที่เราสามารถที่จะหาซื้อได้อย่างง่าย ๆ แล้วก็ที่สำคัญคือพอรู้รีวิวแล้วว่าเราใช้ได้ผลเนี่ย เราควรที่จะลองเปิดใจใช้ดูนะครับ